สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านครับ วันนี้นำคลิปที่ถ่ายเมื่อวันที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ เป็นคลิปที่ต่อจากคลิปที่แล้วครับ นี่เป็นชุดของเจ้าของลูกับเพื่อนใหม่ครับ ที่ออกจากป่าพุระกำนะครับ ในพื้นที่ของสวนป่าทองภูมิ องค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ครับ ออกมากินหญ้าครับ บริเวณที่เป็นแปลงปลูกสักของสวนป่าครับ เป็นเจ้าหูรูกับเพื่อนใหม่ครับ ตัวนี่ใกล้เคียงกันมากครับ ตัวอ้วนสมบูรณ์ครับ ก็ถือว่าเป็นช้างตัวเต็มวัยทั้งคู่นะครับ อายุก็น่าจะราวๆสี่สิบกว่าปีครับ นี่ก็ท่านผอ.ปฐมกับผอ.นินครับ ใช้โทรศัพท์มือถือถ่าย ก็ห่างจากช้างไม่มากครับ ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ เมตรนะครับ พอดีช้างกำลังหากินเดินมุ่งหน้ามาทางที่คนถ่ายก็พยายามถอยหลังออกมาครับ เพื่อไม่ให้อยู่ระยะที่อันตรายเกินไปครับ เผื่อช้างตกใจวิ่งขับมาหากวิ่งไม่ทันครับ ก็เลยถอยกลับมาอยู่ใกล้กับรถที่จอดเอ่อตรงเส้นทางตัวการนะครับ มีเดินออกมาครับตัวหนึ่งครับ ตัวใหญ่ครับ ตัวข้างหลังครับ เป็นช้างสีดอเหมือนกันครับ ไม่มีงาครับ ตัวใหญ่มากครับช้างสีดอก็คือช้าง
โอ้ข้างหน้า
ตัวผู้ครับที่ไม่มีงาครับ ก็เรียกว่าช้างสีดอครับ ส่วนที่มีงาก็เรียกว่าช้างพลายครับ ท่านที่
ไปรถไปรถไปรถ
ยังไม่ทราบ
พอมาที่รถครับ
การเรียกสรรพนามของช้างอาจจะยังไม่เข้าใจครับ ตัวที่เดินมาทีหลังตัวใหญ่ก็ดูแล้วนะครับ
ไม่รู้เลย
เป็นเจ้าคิงคองครับตัวนี้ครับ ลักษณะโขนงวงใหญ่หลังแบนครับ หัวเป็นภูสวยงามครับ นี่ครับ ตัวใหญ่กว่าเจ้าหูรูกับเพื่อนนะครับ นี่ครับ เดินมาสูงกว่าชัดเจนนะครับ ก็กำลังออกมาหากินหญ้าบริเวณในแปลงสักนะครับ นี่ท่านผอ.ปฐมกับผอ.นินก็เดินไปด้วยถ่ายไปด้วยครับ เพราะเกรงว่าจะเป็นอันตรายครับ เมื่อช้างเดินมาใกล้อาจจะตกใจได้ครับ ก็เป็นช่วงเวลาที่ช้างออกหากินอยู่แล้วครับ ตั้งแต่เวลาพระอาทิตย์ตกดินครับ ตั้งแต่หกโมงครึ่งเป็นต้นไปครับ ช่วงกลางคืน สายตาช้างก็จะมองเห็นชัดเจนครับ ก็สามารถมองเห็นอาหารครับ
ไปที่รถไปที่รถ
มองเห็นสิ่งต่างๆ สิ่งเคลื่อนไหวต่างๆได้ดีครับ เพราะว่าช่วงกลางวันนี่ช้าง
เครื่องมันจะตัด
ตาบอดสีครับ ไม่ค่อยมองเห็นเท่าไหร่นะครับ ถ้าเป็นกลางคืนนี่ก็จะมองเห็นชัดเจนขึ้นนะครับ
เลยช้างตกใจเลยนะ
นี่ครับ ก็ดูสวยงามครับ แต่ก็ไม่ได้ทำลายต้นไม้ต้นสักอย่างใดครับ ก็หากินอย่างสบายใจครับในพื้นที่สวนป่าครับ ส่วนที่ท่าน เอฟ ซี ที่เข้ามาชมนะครับ
รออยู่ในรถ
ก็สอบถามว่าช้าง เจ้างาทองไปไหนครับ ก็แจ้งให้ทราบว่าเจ้างาทองก็ไม่ได้รับข้อมูลข่าวสารเหมือนกันครับ
ยังหลังได้เลย
ก็คาดว่าน่าจะอยู่หากินอยู่กับโขลงของ แม่ส้มช้างชุดใหญ่ตัวเมียครับที่อพยพไปจาง
หูรูคิงคอง
ไปจากสวนป่าทองภูมิไปอยู่ฝั่ง
แล้วก็เพื่อนใหม่
แถวๆหมู่บ้าน เกริงกเวียทางโน้นนะครับหมู่บ้านเกริงกเวียชะแลตำบลชะแล ใกล้กับเขตของทุ่งใหญ่นเรศวรด้านตะวันตกนะครับ โซนนั้นก็เคยไปติดตามนะครับช่วงกลางเดือนมีนาคมที่ผ่านมาก็ พบเจออยู่นะครับ พื้นที่ป่าค่อนข้างจะอุดมสมบูรณ์ครับเพราะเป็นเขตของอุทยานแห่งชาติ ลำคลองงูนะครับที่คาบเกี่ยวถึงเขตทุ่งใหญ่นเรศวรด้านตะวันตกนะครับ ก็เหมาะสำหรับช้างป่าโขลงใหญ่นะครับ ส่วนในพื้นที่สองป่านะครับพื้นที่ค่อนข้างจะ
หูรูคิงคอง
โปร่งแล้วก็อาหารการกินค่อนข้างน้อยก็มีเฉพาะ
แล้วก็เพื่อนใหม่
ชุดของเจ้าหูรู เจ้าจิงคองแล้วก็เพื่อนใหม่แล้วก็อาจจะมีโขลง ช้าง แม่ลูกอ่อนไม่กี่ตัวครับอยู่ห่างจากจุดนี้ไปประมาณสักไม่เกิน สองถึงสาม กิโลครับ อยู่ในเขตของอุทยานแห่งชาติทองผาภูมิครับ ซึ่งพื้นที่ก็ติดกับเขตสวนป่าครับ นี่ครับ แสง ใกล้จะหมดแล้วครับก็ใช้ แสงจากกล้อง แล้วก็จากโทรศัพท์มือถือถ่ายมานะครับ กำลังเดินลัดเลาะหากินตาม แปลงปลูกสักนะครับ นี่ครับทิศทางก็คาดว่าจะมุ่งหน้าหากินในเขตสวนป่านี่นะครับเพราะว่าช่วงนี้นะครับ อาหารการกินก็ยังมีเพียงพอนะครับเพราะว่ามีหญ้ามี ลูกไผ่ขึ้นมากมายครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ที่นี้ครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ